สวัสดีค่ะ เอฟ ซี รถแห่อนุสรณ์ซาวสุขุสุคนนะคะ วันนี้อยู่กับช่องสิริเหมือนเดิมเมื่อวานเดี๋ยวเอาลง YouTube เลยเอาลง TikTok ไปสักก่อนนะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
อันันี้คือมือมิกของเรานะคะ
บ <chuckles>
ถามมาซื้อรถแห่อนุสรณ์นี่ซื้อไผว่าติซื้อผู้นี้ล่ะ
ชื่อเจ้า ชื่อเจ้าของนี่ล่ะ
ซื้อผู้นี้แหละนะคะ นี่นะคะ คือหน้าตาของนายอนุสรณ์นะคะเขาไปเอาดอกมาแต่อันซอสร้างแล้วเขาเอาขึ้นแล้วเรียบร้อยแล้วบ่า
เอาขึ้นแล้วแล้วเรียบร้อย ปิดฝาแล้วเรียบร้อย
เอา
บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนเอาใส่
คือว่าเอิ่นมาถ่าย
<chuckles> คาแต่เฮ็ด
ค่ะแต่เฮ็ดฝ่าวเฮ็ดไรบ่ได้เอิ่นมาถ่ายจ่อยมานี่เหลือหยัง
เหลือทุกอย่างแล้วแล้วเบิดแล้ว เหลือตั้งแต่รองระบบอย่างเดียว
เหลือแต่ลองระบบนะคะ เทสบอกแบบยังไงว่าเทสโอ้ยหัวหยองอันนี้บ่ทันได้เอาออกอยู่แต่แต่ฤดูกาลที่แล้วเซ็ตในเด้อกระจกเนี่ย มองว่าสันนี่ค่ะกำลังปรับปรุงค่ะกำลังเคลียร์ทำความสะอาดอีกอย่างหลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าเขาหยุดโดดเนาะ
แม่น งานก็บ่ค่อยหลาย
ช่วง เข้าพรรษาเขาก็บ่ได้รับงานเลยนะคะ
<chuckles>
นี่นะคะ สภาพภายในยังเหมือนเดิม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเดิมทุกอย่างปกติทุกอย่างอยากอยู่อย่างเดียวค่ะตอนนี้ หลายๆคนก็สิพบเจอปัญหาเดียวกันคือ
หก
บ่แม่น
<chuckles>
เพื่อนเขาอยู่กลางบ้าน
เหรอ
เพื่อนรถแห่อยู่กลางบ้านค่ะสิเอาไปล่องเครื่องเสียงอยู่ไสน้อบัดนี้ นี่นะคะ อันนี้คือคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวตอนล่องเครื่องเสียงมีคลิปให้เบิ่งอีกแน่นอนค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ อย่าลืมเด้อ อันนี้คุ้มพลังแบบคร่าวๆนะคะ นี่เต็มระบบเลย แต่ว่าหกหกแน่เด้อค่ะบ่ทันได้เมียนเลยนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดอิหยังเรียบร้อยแล้วจะเอามาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อค่ะ ตอนมือล่องระบบพุ่นละค่ะก่อนไปงาน
มื้ออื่นนี่ล่ะ
มื้ออื่นมื้ออื่นบ่เออ
ถ้าบ่ลองมื้ออื่นก็บ่มีมื้อแล้วเดะ
มื้ออื่นนะคะ มื้ออื่นอาจจะมีคลิปให้เบิ่งนะคะมีแค่นี้นะคะ คลิปคลิปนี้มาอัปเดตให้เบิ่งซื่อๆค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าอั่นเอาดอกมาแล้วคือบ่ถ่ายคลิปเอาดอกใส่ให้เบิ่งจักเทื่อว่าสิบ่ได้แท้ยากหลายค่ะ ผู้เพิ่นเอาขึ้นเพิ่นก็ฟ้าวทางนี้ก็ยากขายของนะคะ เดี๋ยวติดตามนะคะ มื้ออื่นมีให้เบิ่งแน่นอนบ่ให้พลาดแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกดดวงใจเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานได้เด้อค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ได้เด้อรถแห่อนุสรณ์ซาวด์ค่ะ ติดต่อทาง TikTok ก็ได้ inbox มาก็ได้นะคะ หรือว่าจะพิมพ์หาในแอปฟ้านะคะ หรือว่าจะค้นหาในแอปฟ้า เอาเบอร์โทรโทรมาก็ได้ค่ะ อย่าลืมเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้คุ้มพลังแบบคร่าวๆนะคะ นี่เต็มระบบเลย แต่ว่าหกหกแน่เด้อค่ะบ่ทันได้เมียนเลยนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดอิหยังเรียบร้อยแล้วจะเอามาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อค่ะ ตอนมื้อลองระบบพู้นล่ะค่ะก่อนไปงาน
มื้ออื่นนี่ล่ะ
มื้ออื่นมื้ออื่นบ่เออ
ถ้าบ่ลองมื้ออื่นก็บ่มีมื้อแล้วเดะ
มื้ออื่นนะคะ มื้ออื่นอาจจะมีคลิปให้เบิ่ง นะคะ มีแค่นี้นะคะ คลิปคลิปนี้มาอัปเดตให้เบิ่งซื่อๆค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าอั่นเอาดอกมาแล้วคือบ่ถ่ายคลิปเอาดอกใส่ให้เบิ่งจักเทื่อว่าสิบ่ได้แท้ยากหลายค่ะ ผู้เพิ่นเอาขึ้นเพิ่นก็ฟ้าวทางนี้ก็ยากขายของนะคะ เดี๋ยวติดตามนะคะ มื้ออื่นมีให้เบิ่งแน่นอนบ่ให้พลาดแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกดดวงใจเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานในเด้อค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ในเด้อรถแห่อนุสรณ์ซาวด์ค่ะ ติดต่อทาง TikTok ก็ได้ inbox มาก็ได้นะคะ หรือว่าจะพิมพ์หาในแอปฟ้านะคะ หรือว่าจะค้นหาในแอปฟ้า เอาเบอร์โทรโทรมาก็ได้ค่ะ อย่าลืมเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ